แนะนำตัวเองหน่อยลูก
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายที่พันธ์ล้อมพิทักษ์ชื่อสแตมครับตั้งแต่4 ขวบครับ
4 ขวบโอ้โหเก่งมากเลยเล่นมา4
ครับ
ขวบก็ฝึกนานได้นะ
ครับ
ก็ตอนนั้นฝึกกับทีมอยู่กับทีม ฝึกที่โรงเรียนหรือว่าคุณพ่อคุณแม่ฝึกให้
ฝึกกับอะคาเดมี่ครับ
ฝึกที่จุฬาเลยใช่ไหม
ฝึกที่บ้านดอนครับเอ้ย ฝึกที่ MR ครับ
MR อ๋อ MR ที่อยู่ไหนลูก
อยู่ชาโลกราชครับ
อ๋ออยู่ที่ฉลกรัฐ
แก้ไขในตรงที่เราไม่มีครับ
อ๋อเช่นอะไรบ้าง
เช่น การวิ่ง
move อ๋อการเคลื่อนที่
ครับการให้แล้วขยับ
การเคลื่อนที่ การขยับว่าไปทางไหนทิศทางไหน
ครับ
เรายัง ดูบอลทีมชาติไทยแล้วเราได้อะไรจาก ทีมชาติไทย
ดูว่าดู
ที่ล่าสุดที่ได้แชมป์
ฮะ ทีมชาติไทยเขาให้แล้วเขาขยับครับ
ขยับแล้วเราเอามาใช้บ้างไหม
ใช่ครับ
ใช้การแข่งแบบลีกแบบนี้ เราต้องฟิตตัวเองยังไงแข่งกันหลายๆแมตช์เนี่ย
ต้อง ไม่เล่นในเหนื่อยครับ ต้องเวลาแข่งเสร็จก็อยู่ดูบอลหรือว่า
อืม อืม ชอบทีมอะไรลูกชอบทีมอะไรลูก
ไม่ใช่ ผมชอบทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ
แมนเชสเตอร์ แมนยูแล้วก็ ทีมในเมืองไทยอะลูก
เมืองไทยชอบบุรีรัมย์ครับ
บุรีรัมย์เหมือนกันนี่ถ้าเราอยู่อยากไปอยู่สโมสรเล่นอาชีพนี่อยากไปสโมสรอะไร
ผมไปอยู่เทพศิรินทร์ครับ
เทพศิรินทร์นะนั่นเป็นโรงเรียนใช่ไหมอยาก
ครับ
แล้วจะตอนนี้โรงเรียนเขารับยัง จะไปเมื่อตอน
ไปตอนม.1
ว่าไหน
ครับ
อ๋อจะไปอยู่ม.1ที่เทพศิรินทร์
ครับ
อ๋อก็ขอให้ลูกสมหวังนะลูกนะ
ครับผมครับ
แล้ว